มาจ้า มากินทุเรียนพุ่นนะมีแต่พูใหญ่ๆ ว้าว มาลองมึงดูมันแซ่บบ่ เอาพูไหนก่อนดี อันนี้ก่อน มันใหญ่อีหลีเด้ พุ่นน่ะ พักเที่ยงกับ พาทุเรียนกินเซยแล้วทางนี้ มีเม็ดมันบ่ ว้าว ว้าว อืม อืม หวานนิดนิด มัน โอ้โห ละมุนขนาด อืม คัก อืมหายชิมน้ำ โอ้ยมันแซ่บอีหลีเนาะ แซ่บอีหลีว่ะ อืม แซ่บครับ สองหน่วยได้ไหนได้ทำนี่เลย ได้ได้หน่วยละ สองผู้ นอกนั้นผู้รีบ รีบแบบรีบบ่มีเลยนะ ขาดทุนรับยับเยิน อืม กินทุเรียนแซ่บเว้าผิดเว้าถูกกันบ่เนี่ย อืม ถ้าเอาในไปปลูกข้างหลัง อืม อันนี้อีกหน่วยหนึ่งเนี่ยเนี่ย <laughs> มันก็มีอันนี้ก็ตัวยังหัว <laughs> มีหัวผม อืม เทียบเบิ่งหน่วยนี่ก่อนบัดเนี่ย คนละหน่วยดิเมื่อกี้กับเมื่อกี้หน่วยเมื่อกี้ก็แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีเบิ่งปุ่นน่ะอุ้ยในหน่อยค่ะ อืม หน่วยนี่หวานเนาะหน่อยก็หน่วยเมื่อกี้ อืม เพิ่มเบิ่ง หน่วยเมื่อกี้หวานหวานหลาย เพราะว่ามันสุกหลายก็หน่วยนี่ หน่วยนี่หวานหน่อย เอ้าเอาเขาคำเดียวเลยนะ อืม อือหือ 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 กัดคำใดฟินคำนั้น เปิดตีนหัวปาก อืม อืม บ๊ายบาย